สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังครับพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลกับรายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะ ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการด้านการท่องเที่ยว และท่านก็เป็นนักวิชาการด้วยนะคะ ท่านเป็นคณบดีคณะการจัดการการท่องเที่ยว สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพฑูรย์มนต์พานทอง หรือท่านอาจารย์ตู่ของเรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ตู่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสวัสดีคุณ ONUMA ด้วยค่ะ
โอ้ดีใจ ดีใจดีใจได้คุยกับอาจารย์ตู่นะคะเพราะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวกำลังคึกคักนะคะ ตอนนี้มีหลายท่านบอกว่าในเรื่องของกระแสการท่องเที่ยวชุมชน อันนี้
อืม
น่าจะเป็นจุดขายอาจารย์ตู่คะท่องเที่ยวชุมชนนี่หมายถึงท่องเที่ยวตามหมู่บ้านเหรือคะอาจารย์
ก็ในพื้นที่ชุมชนนะคะคือหมายถึงว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีชุมชนใช่ไหมคะที่อยู่กันรวมกลุ่มอะค่ะเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวในชุมชนก็คือหมายถึงว่าคนในพื้นที่ที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะเขามีของดีเอามานำเสนอให้ลูกค้าแต่คราวนี้อย่างอย่างที่ได้คุยกันนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของประสบการณ์เพราะฉะนั้นตัวเดียวที่น่าสนใจที่จะสามารถสร้างประสบการณ์นักท่องเที่ยวได้มากกว่าที่สร้างความแตกต่างด้วยนะคะก็คือตัววิถีวัฒนธรรมต่างๆซึ่งวิถีวัฒนธรรมต่างๆมันก็อยู่ตามชุมชนต่างๆและก็ชุมชนพวกนี้ค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรายกระดับตัววิถีวัฒนธรรมที่มันเป็นจิตวิญญาณของชุมชนน่ะเออออกมาเนี่ยมันจะสร้างทำให้ตัว destination นั้นมีความหลากหลายและแตกต่างจากที่อื่นเพราะตัวธรรมชาติอ่ะคือที่ผ่านมาเราใช้ธรรมชาติเยอะมากนะครับคุณONUMA
ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยเราใช้ธรรมชาติจนธรรมชาติเราอ่ะถ้าเราไปดูเรื่องของ tourism and travel competitiveness เนี่ยเราเนี่ยความสวยงามธรรมชาติเราอยู่อันดับสิบ
อ่า
แต่ว่าความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมเราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบจากหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศมันสะท้อนว่าเราใช้ธรรมชาติเยอะจนเกินไปจนกระทั่งเราไม่สามารถในมิติของความยั่งยืนได้แต่ขณะเดียวกันถ้าเราไปมองในในมิติของซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเราพบว่าเราเป็นประเทศที่มีอิทธิพลด้านมรดกทางวัฒนธรรมนะเรามีความเข้มแข็งในมิติของวัฒนธรรมมากมายและวัฒนธรรมเหล่านี้ค่ะมันฝังรากอยู่ตามชุมชนต่างๆเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญคือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถดึงจิตวิญญาณของชุมชนโดยให้ชุมชนเขาทำของเขาเองเนี่ยโอ้โหมันจะสามารถที่จะตอบโจทย์และสามารถดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มที่โหยหาประสบการณ์ได้และก็อย่างที่บอกว่าหน้าที่ของเราก็คือเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาออกแบบเป็นประสบการณ์เชิงลึกให้นักท่องเที่ยวเพื่อจะขายชุมชนที่เป็นพรีเมียมเราไม่ได้คิดว่าชุมชนคือของถูกแต่เราต้องมองมิติว่าชุมชนคือของพรีเมียมเป็นของหายากเป็น
โอ้ อ๋อ อือฮึ
rare items ที่หาไม่ได้ที่อื่นอ่ะมันอยู่ในตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นมีมีความสำคัญค่ะ
อืม แต่ว่าในส่วนการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะถ้าถ้าในแง่ของคนไทยด้วยกันนะอาจารย์ตู่ยังไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยเราอ่ะชอบมองว่าท่องเที่ยวชุมชนอ่ะทำราคาแพงไม่ได้เลยนะคือมีความรู้สึกว่ามัน
ค่ะค่ะ อืม
มันของของที่มันมีอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ได้ลงทุนส่วนมากนะเราเราจะคิดอย่างนี้แล้วก็เลยไม่ยอมให้ให้ราคากับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนใช่ไหมฮะอาจารย์ตู่อันนี้เพราะคนไทยเราคุ้นชินมั้งเราก็มาจากบ้านนอกเหมือนกันไงอาจารย์
อ่ะ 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 ก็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 เราคนไทยอ่ะเราก็บอกว่าของพวกนี้เราก็เจออยู่ทุกวี่ทุกวี่ทุกวันนึกออกป่ะ
ค่ะ
เราเห็นอ่าต้นไม้ลำคลองเราเห็นการนั่งเรืออย่างนี้ก็เป็นปกติของเราเพียงแต่ว่าในมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเราอ่ะเขามองของพวกนี้เป็นพรีเมียมเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองในมิติโดยใช้เลนส์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมิติของวัฒนธรรมในชุมชนเนี่ยเป็นของมีค่าเป็น rare items เป็นประสบการณ์ที่ลุ่มลึกเพียงแต่ว่าโจทย์สำคัญคือเราจะทำยังไงของพวกนี้มันมีมูลค่า คือเราต้องไปสร้างคุณค่าให้มันเกิดขึ้นก่อน ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆอ่ะเราต้องไปดีไซน์มันเพื่อให้มีคุณค่าและลูกค้ายอมจ่าย เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาสนใจเรื่องพวกนี้วิถีพวกนี้มันของแปลกสำหรับเขา แต่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่แตกต่างจากวัฒนธรรมเราเนี่ยเขาจะเห็นคุณค่าของของพวกนี้เลยค่ะ
คราวนี้เราต้องมาดูว่าวิธีการสร้างคุณค่าค่ะอาจารย์ตู่มันต้องใช้ปัจจัยมันต้องมีหลักการมันต้องมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยุทธศาสตร์อ่ายังไงบ้างไหมคะอาจารย์
คืออันแรกสุดเนี่ยเราต้องมองก่อนว่าชุมชนมีความเข้มแข็งจากภายในหรือเปล่า คือก่อนที่จะทำการท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยต้องให้ชุมชนเนี่ยเขามีความพร้อม
คืออะไรคะ
คือต้องมีความอยากก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เขามีความอยากและเขามีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอแล้วอ่ะเราจึงจะส่งเสริมเขา หลายที่เนี่ยชุมชนเขาไม่ได้ต้องการทำท่องเที่ยวแต่เรารัฐภาครัฐอาจจะเข้าไปไปบังคับหรือไปขอให้เขาทำเนี่ย เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่ง
อ่า
ต้องต้องมองในมิตินี้ว่าเขามีความพร้อมหรือเปล่า วิธีการเพิ่มมูลค่าคือเราต้องหาอัตลักษณ์ของตัวตัวชุมชนให้เจอก่อน ไม่ใช่ไปนั่งมองเพื่อนเพื่อนทำมัดย้อมเราทำด้วย แต่เราต้องหาดูว่าอัตลักษณ์ในเชิงพื้นที่เราที่เป็น
อืม
ดี เอ็น เอ เราที่เป็นจิตวิญญาณของเราคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเราไปหา วิธีการในการเพิ่มมูลค่า วิธีการเพิ่มมูลค่ามีเยอะแยะไปหมดในเชิงสร้างการเรื่องเล่า สร้างเป็นคอนเทนต์ ออกแบบเป็นกิจกรรมต่างๆ นึกออกปะคะ หรือใส่ ดีไซน์โน่นนี่นั่นเข้าไปมีภูมิปัญญาเรื่องอาหารไปตกแต่งอาหาร เอาอาหารมาทำเป็นเมนูแปลกๆ
อือฮึ
วิธีการนำเสนอใส่ วิธีการให้มันแปลกไปเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็เอาเรื่องเล่าใส่เข้าไป เอาคนในพื้นที่เข้ามาบริหารจัดการเหล่านี้คือการสร้างมูลค่าเพิ่มได้หมดเลย แล้วก็ออกแบบเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นักท่องเที่ยวมาเสร็จได้ทำได้ลงมือทำเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญคือเราอาจจะต้องกำหนดว่าอะไรคือ ดี เอ็น เอ ของชุมชน แล้วก็ต้องให้ชุมชนเห็นเป้าหมายสุดท้ายว่าการท่องเที่ยวไม่ใช่ปลายทางของชุมชนนะ
อือฮึ
การท่องเที่ยวไม่ใช่เพื่อเงินนะ แต่การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือเพื่อจะดึงสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยยกระดับมันขึ้นมา เอาวัฒนสังคมวัฒนธรรมต่างๆดึงขึ้นมา ดึงการมีส่วนร่วมในมิติของเศรษฐกิจเออมีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยว
อือฮึ
ในมิติสิ่งแวดล้อมเห็นไหมเราเอาการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการรักษาสิ่งที่มันสวยงามในมิติของสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้มันคงอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญคือเขาต้องมองเป้าหมายที่ความยั่งยืนในทุกมิติด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็การท่องเที่ยวในชุมชนไม่ใช่ไปหาเงินอย่างเดียวไม่ใช่มิติเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่การท่องเที่ยวโดยชุมชนคือเครื่องมือที่จะไปสร้างความเข้มแข็งในมิติสังคมในมิติเศรษฐกิจและมิติสิ่งแวดล้อมโดยดึงคนในพื้นที่ร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและก็กระจายรายได้กับคนในพื้นที่อันนี้คือมิติของการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ค่ะ คราวนี้ อือฮึ การท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ คุณผู้ฟังที่เคารพที่อาจารย์ตู่พูดมาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของการช่วยสร้างรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชน เพราะว่าเราต้องยอมรับนะคะคุณผู้ฟังที่เคารพอาจารย์ตู่ แต่ละชุมชนเขาจะมีอาชีพหลักของเขา อ่าคือ
ใช่
คือ ถ้า ถ้าชุมชนไหนเป็นชุมชนท่องเที่ยวจ๋าเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าทั่วๆไปบางชุมชน ชุมชนนี้ อ่า ชุมชนแถวระยองเนี่ยชุมชนชาวสวน อ่า แถวอีสานบางที่ชุมชนปลูกข้าวสาร เอ้ย ปลูกข้าว อ่า ข้าวหอมมะลิว่าไปนะ คือเขามี
อืม
เขามีงานหลักของเขาอาจารย์ตู่นึกออกไหมฮะ อ่าแต่พอดูว่า
อ่ะ
เอ้ย เราจะเอามิติเรื่องการท่องเที่ยวไปเป็นตัวเสริมเนี่ย มัน มันจะไปยังไงเพื่อให้เป็นสัดส่วนที่คนในชุมชนก็ไม่ได้ทำเล่นน่ะ ปุ๊กขออนุญาตใช้คำพูดแบบบ้านๆเลยนะ
อ่ะ
อย่า
อ่ะ
ถึงมันจะเป็นอาชีพที่สอง แต่ไม่อยากให้ทำเล่นนะอาจารย์ เรา เราจะสื่อยังไง เราจะใช้วิธีไหนคะ
ก็ก็อันที่หนึ่งคืออย่างที่บอกค่ะว่าชุมชนเขามีความพร้อมเพียงพอไหมเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราจะเห็นการท่องเที่ยวในชุมชนบางทีมันมาจากแค่คนไม่กี่คนทำอ่ะแต่ถ้าเกิดเรามองว่าการท่องเที่ยวในชุมชนคือเราดึงกระบวนการการมีส่วนร่วมทุกคนพร้อมเนาะเรามาช่วยกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพียงแต่ว่าเราจะกำหนดเลยค่ะว่าแค่ไหนจึงพอไม่ใช่พอนักท่องเที่ยวมาเยอะเอาเยอะเอาเยอะจนกระทั่งวิถีเราเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าก่อนที่จะทำเนี่ยมันมีความเข้มแข็งก่อนเราต้องมีการคำนวณก่อนว่า
อืม อาใช่
carrying capacity ในพื้นที่แค่ไหนในมิติเศรษฐกิจแค่ไหนจึงพอถ้าทำมากกว่านี้เดี๋ยวคนจะหยุดทำงานหลักนะนะอะไรเหล่านี้เป็นต้นในมิติแค่นี้ถ้าเกิดคนเข้ามาเยอะเนี่ยมันจะวุ่นวายในชุมชนเรานะเห็นไหมชุมชนก็ต้องมองว่าเอ๊ะเราเหมาะกับใครหากลุ่มตลาดให้เหมาะสมเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญเนี่ยมันอาจจะต้องมองในหลากหลายมิติว่าเรามีความพร้อมแล้วก็จะทำอย่างไรที่จะอยู่กับวิถีดั้งเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาวิถีดั้งเดิมเหล่านี้ค่ะมาเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเราก็ทำไปด้วยนักท่องเที่ยวเข้ามาเรียนรู้กับเราด้วยเหล่านี้เป็นต้นนึกออกปะเห็นไหมว่าเห็นไหมว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาฉลาดในการทำมากเลยเรืออันไหนว่างก็รับนักท่องเที่ยวไปอ่าไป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 ชมพระอาทิตย์ขึ้นลำไหนก็ตกปลาก็ตกปลาไปเห็นไหมเขาก็ดึงคนที่ว่างอ่ะก็เวียนสลับกันไปเห็นไหมคนก็อยู่ในวิถีการตกปลานักท่องเที่ยวมาเสร็จก็ซื้ออาหารทะเลมาร้านอาหารก็ทำให้ทานเห็นไหมเหล่านี้คือคือคือการวางแผนที่ดึงกระบวนการการมีส่วนร่วมแล้วเงินมันก็กระจายไปในพื้นที่ในชุมชนแล้วก็ต้องกำหนดจำนวนว่าแค่ไหนจึงพอเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักการวางแผนที่ดีอ่ะก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราทำชุมชนน่ะตั้งแต่กระบวนการการวางแผนมันต้องดึงทุกภาคีในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมร่วมกันขับเคลื่อนร่วมร่วมกันวางแผนร่วมกันขับเคลื่อนร่วมรับผลประโยชน์และร่วมกันช่วยกันตรวจสอบดูแลว่า
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
จะทำยังไงไม่ให้มีผลกระทบในเชิงลบ และก็เป้าหมายสุดท้ายคือความยั่งยืนในทุกมิติ ต้องสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในชุมชน อืม
อืม คราวนี้ในเรื่องของการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นใน ในชุมชนของเราอะนะคะ อาจารย์ตู่บางชุมชนเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาก็มองกันในแง่ว่าบุคลากรในชุมชนเป็นคนแก่และเด็กจำนวนมาก คนหนุ่มสาวยังอยู่ในเมืองใหญ่ แล้วชุมชนที่มีลักษณะอย่างนี้จะไหวเหรอคะอาจารย์
อืม โอ้ถ้าเกิดเราสามารถใช้ใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือนะ มันจะกลับมาได้เดี๋ยวยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่เมืองเก่าภูเก็ต
อ่ะ เมืองเก่าภูเก็ต
เมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยค่ะเมืองอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยในเมืองเก่ามันมันเงียบมากเลยนักท่องเที่ยวไปอยู่ตามชายหาดหมดเลย แต่วันดีคืนดีเห็นไหมครับคนในพื้นที่เนี่ยร่วมกันลง คิดกันว่าจะทำยังไงให้ พลิกฟื้นพื้นเมืองเก่าอ่ะให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
พอเขาพยายามทุกคนร่วมกันคิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็พอลั่งคิดเสร็จปุ๊บเขาก็ทำกิจกรรมต่างๆนึกออกป่ะทุกบ้านก็ร่วมกันหางบประมาณจากที่โน่นที่นี่มาบูรณะบ้านเก่าให้มันดูมีความสดใสสร้างกิจกรรมต่างๆและเสร็จคราวนี้พอนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเสร็จปุ๊บคนแก่ๆสมัยก่อนนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งเหงาลูกหลานไปทำงานอยู่กรุงเทพหมดเลยแต่พอนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเห็นไหมเขาก็ดึงลูกหลานกลับมามาทำกิจกรรมกันบ้านนี้ขายกาแฟบ้านนี้ขายอาหารพ่อแม่ปู่ย่าทำอาหารลูกทำการตลาดลูกดูแลเรื่องบริการต่างๆมันดึงคนเข้ามาเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกระดับภูมิปัญญาและใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือเห็นไหมมันต่อยอดทำให้คนพวกนี้สามารถหารายได้เพราะเมื่อการท่องเที่ยวเข้ามาจุดติดเนี่ยเด็กพวกนี้กลับเข้ามาแล้วเราเห็นเลยค่ะว่าเมืองเก่าภูเก็ตเราเห็นคน
อืม
สองสาม generation ทำงานร่วมกัน
อือฮึ
ถ่ายทอดภูมิปัญญาและร่วมกันดูแลร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในเมืองเก่าถ้าเกิดใครมีโอกาสลองไปดูเมืองเก่าภูเก็ตเราจะเห็นคน สองสาม รุ่นเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็เริ่มทำงานด้วยกันแล้วก็เห็นเมืองที่มันมีสีสันเมืองเมืองที่มันใช้อ่าอ่ามันเป็นเหมือนกับว่า living museum อ่ะมันเป็นเหมือนชุมชนพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตอ่ะ
อือฮึ แหมพูดซะอยากไปเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ตไปเห็นซะกับตาเลยนะ แต่ว่าใน ในขณะเดียวกันนะคะท่านผู้ฟังที่เคารพอย่างที่บอกนะคะชุมชนในประเทศไทยเรามีเยอะมากนะ เอาแค่อาจารย์คะแล้วอย่างนโยบายของภาครัฐถ้าเป็นไปได้อาจารย์อยากเสนอให้เรามีการส่งเสริมเรื่องการสร้างหรือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเพิ่มเติมยังไง แต่ แต่ภาครัฐก็ทำมาพอสมควรแล้วนะฮะที่เราดูมา
อ่ะ
สอง สาม สี่ ห้า ปีมีอพทมี มีหลายหน่วยงานมาทำเนี่ยค่ะอาจารย์
ภาครัฐก็ต้อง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 ส่งเสริมในมิติที่อ่าอาจจะเป็นตัวคนสร้างองค์ความรู้นึกออกปะเข้าไปแล้วก็ไปเป็นเหมือนโค้ชอ่ะเข้าไปเพียงแต่ภาครัฐมันมีหลากหลายภาคีไงแต่ละภาคีก็จะมีบทบาทหน้าที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างภาคสถานการศึกษาเห็นไหมมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะในการช่วยชุมชนเพราะของบางอย่างในชุมชนน่ะบางทีชุมชนไม่สามารถยกระดับด้วยตัวเองได้
ค่ะ
นึกออกเห็นไหมชุมชนบางชุมชนมีโคลนเดี๋ยวไม่รู้จะไปทำอะไรภาครัฐเข้าไปศึกษาเสร็จออกมาเป็นเครื่องสำอาง
อา โคลนมาสก์หน้าขัดตัวอืม
อ่าโคลนมาร์กหน้าหรือพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยภาครัฐเข้าไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะจะทำยังไงให้ให้อีของพวกนี้มันออกมาเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ อ่าเห็นไหมว่าหน่วยงานเหล่านี้เข้าไปเพื่อเป็นโค้ช เออไม่ใช่เป็นคนทำให้เขาอะเพื่อเป็นโค้ชไปช่วยแนะนำไปช่วยเป็นคนที่ไป
อือฮึ อาๆ แนะไปคิดไปช่วยคิดอืม
อ่า กระตุ้นเขาอะเออไปแนะนำเขาให้เขาเห็นทิศทางในการขับเคลื่อนเงี้ยเพราะฉะนั้นภาครัฐก็ต้องรู้บทบาทของตัวเองเออแล้วก็ดึง
อา ค่ะ เห็นด้วย
คนในชุมชนนี้แหละร่วมกันช่วยกันทำช่วยกันคิด
เพราะว่าภาครัฐไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้ตลอดเวลานะคะ ภาครัฐเขามีจำนวนคนน้อย เขาก็ต้องไป ไปหมู่บ้านอื่นบ้าง ไปชุมชนอื่นบ้าง ใช่ไหมอาจารย์ เนาะ ชาวบ้านสิอยู่
ใช่แล้วก็บางบางบางครั้งบางคราวอย่างเงี้ยค่ะว่าแล้วบางครั้งบางคราวภาครัฐก็จะอ่าอ่า มีนโยบายอ่ากระจายไปทุกชุมชนน่ะพัฒนาไปทีละสิบยี่สิบชุมชนเราอยากเห็นการพัฒนาไปทีละชุมชนนึกออกป่ะ
อื
สมมติในเมืองเนี่ยเราหาชุมชนต้นต้นแบบก่อนแล้วก็ร่วมกันช่วยกันอ่าอุ้มฟูมฟักจนกระทั่งชุมชนเนี่ยเป็นต้นแบบเสร็จชุมชนที่อาจจะเป็นพี่เลี้ยงให้ชุมชนต่อๆไปเห็นป่ะเออเงี้ย
ม ๆ ๆ ค่ะ ทำให้สำเร็จนะคะ ทำให้เป็นกรณีศึกษาให้คนได้เดินตามได้นะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราฟังท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพฑูรย์ มนต์พานทองวิเคราะห์เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนแล้วทำให้ฮึกเหิมนะคะ ดิฉันว่า <chuckles> ฮึกเหิมที่เราจะยกระดับนะคะ แหล่งท่องเที่ยวของเราพรีเมียมเหล่านี้นะไปสู่ตลาดโลกนะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ตู่มากๆเลยนะคะ อาจารย์ตู่
ยินดีค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ